สวัสดีค่ะวันนี้มาลงเรือที่คุ้งบางกะเจ้า
ไม่หมายถึงว่าเอาไอ้นี่กดออกมันจะได้ไม่ค้ำไงเด็กอ่ะ มันค้ำไงบางทีมัน
เพื่อ นั่งเรือ
ตัวมันใหญ่เกินนะ
ชมคลอง บริเวณคุ้งบางกะเจ้าพระประแดงนะคะ
ตกน้ำหรือว่าเอาเนี่ยเกาะไว้ใต้น้ำ
เฮ้ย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 ก้มเว้ย
เออ ก้มนะก้มก้ม
ก้ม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 
แต่ไอ้พวกฝรั่งมามันก้มไหวไหมเนี่ย
กูก้มไม่ค่อยลงเลยเนี่ย ติดพุง
หนูเอาไว้ตรงนู้นนะ
ในนี้ สองข้างทางในคลอง บางกะเจ้านะคะ เรานั่งเรือไปเรื่อยๆ
เอาอีกแล้ว
เขาจะทำยอดเขาจะทำยอด
เรานั่งเรือไปเรื่อยๆไป
ยอดอะไรวะ
เปลี่ยนแพลตฟอร์มแล้วเว้ย
ในดงจากนะสองข้างทางเป็นจากจะเห็นว่านั่นนะคะลูกจากขึ้นอยู่เต็มเลยค่ะเนี่ย นะเต็ม
อะไรก็ได้อะ
อะไรก็ได้ไง
เจ๊ก็ถามว่าชื่ออะไรผมจำไม่ได้ว่ะไปถามอ๋ออะไรก็ได้
<laughs> อันนี้เราให้ดูสอง ข้างเฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย
พยายามนะ
เออ
ความพยายามนะ
เก่งมาก
ใช่ไหม อ๋อเรียกอุโมงค์จากไง
อุโมงค์ต้นจากไงเนี่ย
โอ้นี่เขาทิ้งหมดเลยนะต้นจากเนี่ยไม่ค่อยกินไม่แสดงมันเยอะมากเนาะ ไม่งั้นเป็นเราก็เก็บไปทำไปขาย
จาก
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเมื่อกี้ลืมไปแล้วบอกได้30 บาท
หมายถึงอะไรอ่ะ
ไม่ได้นะวันนั้นจะไปเย็น
สองข้างทาง พายเรือ
ปกติเขาพามาล่องเรือนี่ ถ้าปกติมารับกี่คนอ่ะ หมายถึงว่ารับเป็นทริปใช่ไหม
ค่าล่องเรือเที่ยวละเท่าไหร่คะ
เออ
เงียบ
ถ้าลงเรือเท่าไหร่คะ ค่ะ คิดเป็นลำหรือคิดเป็นคนคะ ลำหนึ่งห้า
ลำ500ได้กี่คนนะ5 หรือ 6 คน
ห้า
คนคนละร้อย
คนละร้อย
ก็คนละ 100ระยะทางเท่าไหร่คะจากต้นทางถึงปลายทางอะค่ะ ระยะทางกี่กิโลฮะ กิโลกว่านะคะ
จาก เขามีเยอะจริงเลย เออเมื่อกี้ บอกตุ๊กตาเอาเบียร์มา
นึกถึงพี่ช่วยกับ
ใจ
มันน่านั่งเรือนะมันขอเบียร์เขาข้างทางตลอดเลย
เออ
เหรอ
ขอเบียร์ใครอ่ะ
อีกหน่อยนะ อย่า
อากาศดีไง
อากาศดีทางอยากกินเบียร์
ตะโกนอยู่ แล้วไอ้บนฝั่งก็เหมือนรู้นะเฮลงมากับเราชวน
เออบ๊ายบาย
ไม่ต้องส่งรูปนี้ไปให้มันดูเว้ย
เออทำไมวันนี้ไม่มาเหรอ
เออเออใช่ว่ะวันนี้มันไม่สะดวกมา
เขากลับไปหาผัว
อ๋อเออใช่วันนี้เขาพูดแล้วกลับไป
ใช่เดี๋ยวต้องถ่าย
ถ่ายรูปแล้วส่งไป
ภาพทริปนี้
แล้วพี่ช่วยเขาไม่อย่างนี้เขาเฉยๆเขาไม่ค่อยดื่มด่ำหรอก เขาต้องไปล่องเรือใหญ่ๆแม่น้ำใหญ่
แต่ดูแลดีนะวันนั้นอะ
อันนี้บรรยากาศสองข้างทาง
พอยังไม่ทันจะเลิกเลยนะไปหาแก้วพลาสติกมาจากไหนไม่รู้บอกเดี๋ยวเอาไปกินต่อ
ที่เรา ล่องเรือกันนะคะ
โรงแรมแก้วไม่พอ
จะเห็นว่า
ๆนี่บ้านหลังนี้เขา
มีลูกจาก
เนี่ยนะท่าเรือเขาก็คงไม่ค่อยได้ใช้นะดูแล้ว
เป็นระยะระยะนะคะ
บ้านนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
บ้านรวยบอกแถวนี้คนบ้านรวยหมด สองข้างทาง
โอ้บ้านนี้รวยว่ะ
จะมีบ้านหลังใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะคะ
เนี่ย บ้านนี้ไม่ธรรมดานะ
คนแถวคุ้งบางกะเจ้านี่รวยค่ะ อันนี้ลูกจากดูกันชัดๆเลยค่ะ
เนี่ย อันนี้บ้านใครวะเนี่ยโหรวยจังเลย
จะไปรู้ไหม
มากูถามมึงนี่แหละกูถามเจ้าของเรือด้วย
<laughs>
แต่ไอ้ที่เขาก็เป็นตัวเขา
เนี่ยบ้านหลังใหญ่หมดเลยแถวเนี้ย
บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาเลย โอ้โหโอ้การไปท่องเที่ยว
พี่ชุนบอกขาร้อน นิดหน่อย
แต่
วันนี้อาทิตย์นี้งานเยอะไปไม่ได้
แล้วที่ไม่ธรรมดาด้วยนะโห
เฮ้ยนี่ไงหนูลูกจาก งอกแล้วนั่นน่ะ
นี่ไงลูกจากที่ร้านงอก
เอ้ยน่าเป็นต้นแล้วเนาะ
เออ
พี่ลานเอาเลยเอาไปปลูกที่บ้าน
หมงเออเมื่อกี้เขาพูดว่าถึง
เอ้ต้นนะคะที่จากนี้ก็เอาไปทำที่มุงหลังคาด้วยใช่ไหม อ๋อ
บ้านหลังนี้มีเรือด้วย
บ้านที่มีจากอะบ้านที่มีจาก
เยอะจริง เออผมอยู่ทำอะไรนะวาดอะไรนะวาดพัดเหรอ
อ๋อเป็นมนบุหรี่ด้วย
ลายพัด
อ๋อเหรอ
เรือส่วนตัว
ไปดูแล้วค่ะ